เอ้ย what's up bro สวัสดีครับผมสวัสดีน้องรักทุกคนนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Fearise ในการจัด Tierlist กันอีกแล้วนะครับ เกริ่นไว้ก่อนว่าทุก Tierlist ที่ผมได้จัดไปในวันนี้ เกิดขึ้นจากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมหวังว่าจะไม่มีเมนที่พิมพ์ว่าทุกสไตล์เก่งหมดอยู่ที่คนเล่นนะครับ มันไม่มีสไตล์ไหนเก่งหรอกครับ ถ้าคนเล่นแม่งกาก แต่นั่นแหละ เราจะมาเปรียบเทียบสไตล์กันไม่ใช่เปรียบเทียบฝีมือคนเล่น เริ่มจากตัวแรก Basic Basic ส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละครที่ balance แล้วครับ ตอนนี้เริ่มเก่งแล้วแต่ว่ามีจุดบกพร่องหลายด้านคือ เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆที่มีความสามารถที่โดดเด่นกว่าเนี่ยเบสิกจะยังด้อยอยู่นะครับ ผมจะใส่เขาไว้ในจุดที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เอาไปตรง C แล้วกันอ่ะ ฮอกคูฮอกคูเป็นตัวละครที่อึดนะครับ มีความสามารถในการตีเลือดที่เร็วหมัดช้าหมัดหนักแรง มันกากไม่ต้องไปเล่นมันเคาน์เตอร์ เป็นตัวละครที่โกงนะครับ โกงโกงโกง แต่ว่ามันมีตัวอื่นที่ทำหน้าที่ได้กว่ามันอีกเยอะครับ ด้วยความที่เคาน์เตอร์เนี่ยถ้าไม่ได้ทำเคาน์เตอร์เลยก็กากอะ่ะ อืม ตัวร้ายตัวดีของเราโกดนะครับ เราจะยัดเข้าไปตรงมากิมะช็อปก่อนนะฮะ แล้วมาเราจะมาอธิบายกันว่าทำไมโกดถึงโกงโกดมี skill active นะครับ หมัดเรืองแสงแม่งแบบหมัดความเร็วอ่ะอ่าหมัดความเร็วแสง กดปุ๊บเข้าหน้าเร็วมาก หมัดมันมีความเร็วสูงที่สุดในเกมนะครับ เฟรมที่ต่ำแล้วก็มันมีหมัดที่มองไม่เห็น ส่วนเรื่องศักยภาพตัว stat ของมันจัดว่าไม่เลวเลยทีเดียว มันมีแบบ เกราะที่หนา เลือดที่เต็มร้อย damage ที่กำลังดี ถึงแม้จะเพิ่งโดน nerf มา ผมก็ยังมองว่ามันโกงอยู่ดีเพราะมันหลบยากแมนโลไอ้ที่นี่อย่าไปเล่นครับ มันขยะเปียก ใน patch ที่ตัวละครมันต้องหลบเก่งๆเนี่ยที่นี่หลบอะไรไม่ได้เลย <laughs> Hawk กากเหมือนกัน patch นี้หลบยากครับอย่าไปเล่น Hitman Hitman เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ burn เกราะศัตรูที่เร็วมากครับ แล้วก็มีระยะการต่อยที่ไกล ติดอย่างเดียวคือมันเดินช้านะครับ แต่มันก็ยังโกงอยู่ดีถ้าคุณรับข้อเสียตรงจุดได้ อิปโปอิปโปเหมือนเคาน์เตอร์แต่หมัดสั้นกว่า แต่ว่ามันจะได้ damage จากการต่อย เอ็ม หนึ่ง ซะส่วนใหญ่ เป็นตัวที่มี damage ที่พึ่งพาได้ แล้วก็ ulti ที่แรงพอประมาณนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวละครที่มีตัวอื่นๆทำหน้าที่ได้ดีกว่ามันเยอะนะครับ เพราะงั้นผมจะใส่มันไว้ตรง B คิมุระ ถ้าไม่ใช่ patch ก่อนก็ไม่เก่งอ่ะ ผมยัดไว้เลย ลองกาดลองกาด patch ก่อนนี่ตีคู่มากับ Hitman นะครับ มันตัวละครที่มีความสามารถในการต่อยที่โดดเด่นมาก เพราะด้วยระยะมันไกลและ damage มันเนี่ยดีมาก แถมมันไม่เดินช้าเหมือน Hitman อีก แต่ patch นี้มันโดน nerf จนเบามากๆครับ burn เกราะไม่ค่อยได้ ยิ่งคุณต่อยเยอะคุณยิ่งมีสิทธิ์แพ้เยอะครับ เพราะงั้นเราจะต้องเอามันไว้ตรง D ก่อน Slugger ผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่โกงนะ แต่ติดว่า Slugger เนี่ยมันเน้นการทำ true damage ครับ แล้วสมมุติว่ามัน perfect dodge ไม่ติดเนี่ยก็ยากเลย แล้ว patch patch เนี้ยเขาลด key frame มาหลาย patch แล้ว Slugger ที่ถึงเพิ่งจะได้รับมาเนี่ยได้รับได้รับ buff มานะ ก็ยังเป็นตัวละครที่เล่นได้ยากอยู่ดี ผมจะใส่เขาไว้ตรง A นะ แต่ว่ามัน requirement skill สูงมากครับ สแมัชสแมัชนี่ concept เดียวกับพวกแบบมาตรฐานครับเหมือนอิปโป้เป็นเคาน์เตอร์ เป็นตัวละครสายทื่อๆ เดินต่อยไปทั่วใน patch แผ่นนี้ก็จัดว่าเก่งครับด้วย stat ที่ยืดหยุ่นหมัดขวาที่ burn เกราะได้รวดเร็ว เอาไป A Trickster มันเพิ่งเดิน nerf มานะ โดน nerf มาได้สองสาม patch โดน nerf damage ก็คือกากอย่าไปเล่น เมื่อก่อน Trickster เนี่ย damage แรงมากครับรูดปรับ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 เดี๋ยวนี้นี่อาจจะเบาหน่อยครับค่อนข้างเคาะอ่ะ เพราะงั้นเราจะเอาเขาไว้ C ส่วนวูฟวูฟเป็นตัวละครที่มีความยืดหยุ่นในการเล่นสูงนะครับ ตัวละครมันออกรถ <laughs> ออก ออกเจ้าจ้าและลีลาในการฟาด เอ็ม สอง ได้อย่างเท่มาก เพราะมันมีสองจังหวะนะ มีซ้ายมีขวา มีขวามีซ้าย สับไปสับมา มันเล่นง่ายครับ แล้วก็ ผู้ต่อสู้ที่โดนเนี่ยเมามาก มันรับยาก มันรับหมัดยากจริงๆ เพราะงั้นผมจะใส่เขาไปที่ A แต่ว่าตัวมันไม่ได้เล่นง่ายครับตัวนี้ เพราะว่าด้วยความที่ วูฟเนี่ยต้องใช้ความสามารถในการหลบสูง มันอาจจะเล่นยากเหมือน Slugger นิดนึง แต่ Slugger ยากกว่า Bullet ไอ้นี่ อิว มันโดน nerf มาอะไรไม่รู้อะผมผมรู้สึกมันไม่ใช่หมัดความเร็วแสงอะแม่งขยะเปียกอะนอกจากไอตัว เอ็ม สอง นี่ฟาดแล้วแบบหน้าขมำเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยอย่าไปเล่นมันนะครับ ตัวอื่นดีกว่าเยอะ Iron Fist Iron Fist เพิ่งโดน nerf มานะครับ ล่าสุดเหมือนโดน nerf เรื่องความแรงกับเดินมานะครับผมจำไม่ผิด มันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้วด้วยความที่มันเดินช้าแถมเป็นวงในมันจะคุกไปคุกเฮ้ยคุกในศัตรูได้ยากมากวันนี้ปากกูไปเลยเด็ด เจอเท่าไอ้เหี้ยเตาเหล็ก อันนี้ดีอันนี้ดีดีมาก มันเป็น เอ้ยมองแบบใบออกไป มันเป็นตัวละครที่โกงมากนะครับ โกงระดับที่ว่าแบบ Slugger ต่อยอ่ะยังเกือบไม่เข้า Slugger ที่แบบหมัดแรงๆนะต่อยไม่เข้าเกราะมันก็หนาถึง dash มันจะโง่แต่ damage มันก็ดี ulti ก็ พึ่งพาได้นะในแบบนี้ คือด้วยความที่ทุกตัวเนี่ย ulti เสร็จปุ๊บมัน perfect dodge กันยากอ่ะมันสามารถฟุกอาจจะเดินใส่หรือ M ขวาโดนได้อะไรเงี้ยอ่ะเอาไป A Shotgun โอ้ยโง่ ผมไม่เคยเห็นใครเล่นเก่งเลยจริงปะเขาบอกว่า Shotgun อะหมัดแรงกว่า Ghost ผมไม่รู้ใครพูด แล้วผมไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นงั้นด้วยมึงตีนะโง่อย่าไปเล่น ผมไม่เคยเห็นใครเล่นแล้วชนะผมเลย คือถ้าแบบ ถ้ารู้วิธีที่แก้มันแล้วอะมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรโดดเด่นแล้วอะเออชาร์จกับฟรีดอมฟรีดอมเนี่ยอ่า โอ้มึงวางไว้นี่ก่อนมันเป็นตัวละครที่โง่นะครับ เลือดแปดสิบเกราะบางมีสามโหมด ไม่เก่งสักโหมด ก็เล่นอยู่โหมดหลักของมันอะ แล้วก็ไม่เก่งด้วย เป็นตัวเล่นที่เล่นสนุกนะครับ แต่เอาไปไต่ rank นี่อย่าทำอย่าหาทำนะ มันไม่ค่อยดีขนาดนั้น อ่ะ มาตัวสุดท้าย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าชาร์จนี่ผมให้ระดับ เอาไป อ่าเอาไป A เอ้ยมันอ่อนกว่าสแมัช แต่มัน <laughs> มันดีกว่าเดอร์โทในบางมุมแต่มันอ่อนกว่าสแมัชผมรู้สึกสแมัชนี่มันถึงจะไม่ได้มีเรื่อง stamina ไม่เกี่ยวนี้ก็ยังโหดมากในเรื่องการเปลี่ยนก็ถ้าเป็นตัวละครที่มี skill active เป็นการพุ่งชนนะครับ เอาหัวไปมงลิ้นปี่ชาวบ้าน ส่งเสร็จปุ๊บชาร์จทำการตะกุย ตะกุยลด stamina แบบทำไงก็ได้ให้ stamina ตัวลดพร้อมกับตัวเอง โกงมากในเรื่องการกดดันนะครับ แต่ว่าปัญหาคือถ้าคู่ต่อสู้หลบเป็นเมื่อไหร่ชาร์จจะไม่ค่อยมีมุกเล่น แต่อย่างนั้นมันก็เป็นตัวละครที่โกงมากอยู่ดีนะครับ เพราะว่าชาร์จแม่งตะกุยแม่งโหดมาก ทั้งตะกุยโคซับ แต่ว่ามันแดนหลังไม่ได้แม่งก็ยังโกงอยู่ดี เป็นตัวละครที่คุกวงในเก่งที่สุดในเกมนะครับเดี๋ยวนี้แต่ว่า damage มันน้อยนะ damage มันน้อย เพราะงั้น requirement skill มันเลยสูงมากเพราะว่ามันต้องคุกวงในประมาณ เจ็ดนาทีเกมจะจบ ก็ถ้าคุณเล่นไหวมันก็เป็นตัวละครที่โกงมากๆครับ